งาน Navigator ก็ตาย H กันหมดแล้วฮะ
ใช่ครับตายกันหมดแล้วครับแต่ทำไมผมยังดูตัวเองได้อยู่ครับเนี่ยเนี่ยตัวผมเนี่ยทำไมยังยืนนิ่งอยู่อย่างเงี้ย <laughs> คือผมขอคำตอบหน่อยครับทำไมผมยังยืนอยู่ตรงนี้ครับ
งงกันเลยทีเดียว
<laughs> แล้วดูเลือดผมดิเลือดผมไม่มีหลอดแล้วนะเว้ยเลือดผมหมดหลอดแล้วนะแล้วทำไมผมยังอยู่อย่างนี้
อืม โคตรเทพโคตรเทพ
เป็นเป็นการบั๊กที่น่ากลัวมากครับเฮ้
ทีมงานทีมงานขั้นเทพ บอกไว้ก่อน
อ๋อหายแล้ว Navigator นี้เราขับเรามาขับรถเที่ยวกันนะฮะ อ๋อ
เที่ยวไล่ยิงชาวบ้านนะฮะณจุดนี้
เดี๋ยว ใจเย็นโอ้ยรถจิ๊บไอ้นี่ก็มาว่ะ รถเดินป่า
รถ เออรถเดินป่าเนี่ยแหละ Navigator ของแท้เลยกัน
ขับรถ หวังว่าไอ้คันที่มันไปก่อนหน้านี้คงไม่ใช่เข้าเมืองเดียวกับเราขอแค่นั้นจริงๆ
นั่นแหละประเด็นโอเคครับตอนนี้ทีมงานกำลังจะเข้าไปในเมืองจอร์จโกโพนะฮะ
มอไซค์ว่ะ
เฮ้ยมอไซค์แนวจริงอันนี้นั่งได้สามคนด้วย
ไม่เอาไม่เอา ใช่ใช่ใช่ใครสั่งใครสอนเอาบิ๊กไบค์ผสมกับไอ้นั่นวะ
อืมแนวอยู่
เหมือนรถซาเล้ง
กูอยากกูอยากรู้จริงๆเลย กูอยากรู้จริงๆเลย
เป็นเขาเรียกว่าเป็นแฟชั่นใหม่ของที่นี่นะฮะเอาบิ๊กไบค์ไปติดกับที่นั่งด้านด้านข้างก็กลายเป็นซาเล้งไปเลยนะฮะ
พี่โจเห็นผมปะวะผมมองหน้าพี่โจอยู่เนี่ย
โอ้โห
ไปเหรอ
เนี่ยพี่พี่เห็นอยู่
ขับบุคคลที่หนึ่งอยู่ไง
เออขับโอ้โหต้นไม้ทะลุทะลุรถ
โอ้นาทีกว่าเองอะ
นาทีกว่าอยู่ นาทีห้าสิบ เขตเดี๋ยวรอดูนะฮะว่าเนี่ยเราเข้าเขตเมืองแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการโดของแถวนี้
ตรงนี้แหละไม่คิดอะไรแล้วคนละหลังเลยมีสามหลังเนี่ย
ไปไปไปทีมงานทีมงานแยก
เอาแล้วเข้าหลังเดียวกันทำไมอะพี่โจ
เอ้าพี่เข้าก่อนดิโอ้ย
แต่ใครเปิดประตู
พี่อยากเปิดประตู
พี่ผมก็กด
แล้วที่
ผมก็กดเปิดประตูเหมือนกัน
แล้วทำไมต้องมาทางพี่บอกตัวเองบอกไว้ตัวเองบอกไว้เป็นคนละหลังเลยแบบเข้าด่างเดียวกับพี่โอ
ก็ตรงก็ตรงเข้าหลังเดียวกันนี่หว่า
้จะว่าตาย ตอนนี้ทีมงานเกิดการ
ก็
แย่งนิดหน่อย
แย่งกัน แย่งกันเองนะ
ไม่รู้ละไม่รู้ละผมหากระเป๋าก่อนอย่างแรกเลยเขาไม่มีของจ้างแม่งกูขอกระเป๋าก่อนสักอัน
อุ้ย first aid วิค็อกเทล
พี่เจอบอกเจอกระเป๋าบอกด้วย
สักครู่
หนูยังไม่เจอกระเป๋าเลยตัวผมยังว่าง
ปืน กระสุน เจ็ดจุดหกสอง ไม่มีปืนให้ใช้อยู่แล้วไม่เป็นไร
นี่หล่อเล่นใช่ไหมเนี่ยนี่หล่อเล่นกันใช่ไหมเนี่ยกระเป๋าเออกระเป๋าสามเลยเจอครั้งหนึ่ง
ก็ยังดีฮะกระเป๋าสามเลยเหรอ
เออ
เจเดกระเป๋าเวลสามนะฮะ เดี๋ยวเราจะ
เจอเขาบอกว่าบนกระเป๋าไม่มีเจอเลยครับเวลสาม น่ารักไหมล่ะ
เป็นเรื่องที่ดี
ต่อไปหายา
นั่นแหละอุ้ยโทกิฟโอเคอุ้ยเลดดอทเหรอสำรองแล้วกันเก็บไว้ โอเคบนบ้านเรียบร้อยนะฮะ ดูจากชาวบ้านแถวนี้แล้วเป็นคนที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเพราะว่าเข้ามาทีไรนี่บ้านสะอาดทุกหลังเลยนะฮะ
ฉัน ครับ
bandage ได้สามชุดรวด นะเข้าไปแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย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 
มีคนเหรอ
อุ้ยอุ้ยได้ยินเสียง
ใช่
บ้านไหนบ้านไหน
บ้านบ้านเนี้ยโอ้โหไม่มีไม่มีกระอืมนี่เรากระสุนไม่ทัน
อุ้ย เพิร์ด อุ้ยทีมงานล้มแล้วทีมงานล้มแล้ว
ชั้นสามชั้นสองชั้นสอง
ชั้นสองใช่ไหม
ไปไหนวะ
ใช่
รอมันลงมาก็ได้เดี๋ยวพี่
มันลงไปแล้วพี่มันลงไปแล้ว
ได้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  ได้ อ้าว
ยิงเลยยิงสวน <laughs> ตายยัง
อ้าวเรียบร้อย
ฆ่าเพื่อนกูเหรอฆ่ากูเพื่อนฆ่าเพื่อนกูเหรอ
โอเคครับทีม
โอ้ยเศร้าอ่ะเมื่อกี้คือแบบกำลังจะใส่กระสุนเข้าไป
เศร้าเลย
ทีมงานทีมงานจัดการคุณคุโรมารุไปแล้วฮะตอนนี้มีอะไรบ้างมีคูณสี่นะฮะอันหนึ่งเก็บมา holographic ไม่เอาฮะยิง first aid เอาครับ
ยิง
bandage ก็เอา painkiller ก็มา
โอ้ยหยิบหยิบพร้อมกันด้วยนะประเด็น
เทไปละ <laughs> ใครดีใครได้ <laughs> ไม่ใช่ ตอนนี้ก็เราขอไว้อะไรทีมงานของเราเพิร์ดไปแล้วครับ
เราเศร้ามากคือเราแบบเราเห็นเขาเว้ยแล้วเรากำลังจะกดใส่ลูกกระสุน
แล้วพี่หยิบยาไปยังวะพี่หยิบยาไปยังเนี่ย
อ่ะนะยาวไปแล้วยาวไปแล้ว
โอเคเพิ่งหยิบเพิ่งใช้เพิ่งใช้เดี๋ยวผมไปเอาศพเพิร์ดกันแล้วรีบไปดีกว่าบีบแล้วด้วย
โคตรเซ็ง
แต่เร็วหน่อยนะเพราะว่ามันมาแล้ว
พี่ขึ้นรถรอเลยเชื่อผม
โอเค
โอเคมีมีกริปจับโอเคใช้ได้มีกระสุนเก้ามม
อันนี้
มีถุงมือขอใส่หน่อย ที่เหลืออะไรครับแฟลชแบงแล้วก็ขี้ไป
ใจร้ายมาก ใจร้ายสุด
จะได้
สุดร้ายสุดร้าย
ทำอะไร ตอนนี้ก็
ไป
เศร้าใจ
ทำอะไรไม่รู้นะฮะ
ไปจริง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 เหมือนเดิมพี่ไปบ้านก่อน
กระขับสิลุกไป
อ้าวกูขับเหรอ
เออ เอา
เอา
เดี๋ยว
เพิ่งเพิ่งรู้เพิ่งรู้เพิ่งรู้
ทีมทีมยาทีมทีมงานลืมกินยาเขย่า
กินยาแล้ว
ทีมงานลืมกินยาเขย่าขวดนะฮะตอนนี้
อีกแล้วครับ
วิ่งไปต่อฮะโอเคยัง
จะบอกว่าเมื่อกี้มันไม่เห็นผมเหรอวะผมผมมองหน้ามันเลยนะแล้วมันก็เดินลงไปผมนึกว่ามันวิ่งหนีที่ไหนได้มันเดินลงไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มันไม่ได้ลงมาตั้งหลักใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่มันผมมายิงหลังมันก่อนผมมันถึงทหารมายิงผมต่อแต่ผมแต่พี่อย่ายิงสวน
ยิงส่วนตูดมันนะเมื่อกี้โอ้โหสะใจมาก
ไปนี่เนอะ
ตามนั้น โอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่
ทำไมมี mark สองอันวะ
ไหนมาซักเกอร์เบิร์กอะ
เดี๋ยว นั่งคนละ mark แล้ว
Facebook
มาร์คมาร์เกอร์หรือเปล่ามาร์ค
Facebook marker เขียนหน้าจอไม่ใช่
marker
อ๋อไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคอะตอนนี้ทีมทีมทีมงานเริ่ม นึกขึ้นได้ว่าไม่ได้กินยา ไม่ได้กินยาเขย่าขวดนะฮะโอเคไปต่อ
ทุกคนเลย
เดี๋ยวเราโอเคตอนนี้
เราเศร้าใจ
เราจ่ายมาเดี๋ยวเราจะเข้าพักบ้านข้างหน้าก่อนนะฮะ
เศร้าใจสุด
ยังหาของที่ เฮ้ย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 
เฮ้ยรถมารถมา
คน
ปิดประโอ้โหไม่มีประตู อ๋อนั่นไงเห็นแล้ว
เล็งเลยไหม เล็งไหม
สองแม่งเลย นี่เข้าทุกดอกเข้าทุกดอกล้มล้ม ล้มว่ะล้มว่ะล้มว่ะ สองคิวอ่ะสองคิวอ่ะนี่ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ย
ตอนนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ยิงไม่โดนเลย ยิงไม่โดนเลยติดติดรั้วหมดเลยบอกตรงว่าติดรั้วหมดเลย
พี่ เฮ้ยน็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
ขอฮิวแป๊บ
เราไปยัง มันน็อกแล้วน็อกแล้ว
มีสามคนพี่มีสามคน
สามคนเหรอชิบไก่ละ
นั่นไงนี่ไงเจอแล้ว
เจอยังเจอยัง ตอนนี้
มันน็อกกี่คนอ่ะน็อกไปสองเหรอ
พิธีกร น็อกไปสองน็อกไปเอ้ยคิวไปหนึ่งน็อกไปน็อกไปหนึ่ง โอเคหุยหุยหุย
ผมยิง
นี่ เจอไหมเจอไหมเจอไหม
มันจะอยู่ในบ้านมันจะอยู่ในบ้านผมกระสุนจะหมดแล้วนะ
พี่ไม่เห็นอ่ะ คงหลบไปในบ้าน
ผมจะกระสุนกระสุนปืนผมจะหมดแล้วนะ
อ่าอ่า
ผมลงไปแล้วผมจะบวก
โอเค นี่เรา เราจะทำการคบอู้
พี่ทำอะไร พี่
พี่ตายแล้ว
พี่ พี่
ไฟไหม้
พี่ พี่ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่
น็อกเอาตัวเอง
เดี๋ยว
เมื่อกี้คือแบบพัสซังโจน็อกเอาพัสซังโจ
พี่ เดี๋ยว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 
พิธีพิธีกร พิธีกรงงมากเมื่อกี้ กำลังกำลังจะฉลองปรากฏว่าระเบิดคามือ <laughs> กูวิ่งไม่ทัน
พี่พี่พี่เราเราไม่เอาดีกว่าเราไปดีกว่าปะเราไปดีกว่า
หล่นแม่ง เดี๋ยวพิธีกรคิวพิธีกร
เราไปไหม
ขอสงบจิตสงบใจแป๊บนึง
พี่ก่อน
พิธีกรทำใจก่อนนะพิธีกร
พอ
พี่ก่อนผมถามพี่ก่อนผมถามคนเดียวครับพี่ก่อนทำอะไรอ่ะ
พิธีกรมีอะไรพิธีกรต้องใจเย็น
คือคือพิธีกรจะพิธีกรจะขู่พวกมันด้วยการอ่าปาปาแชมเปญเข้าหน้าต่างนะแต่ปรากฏว่าเล็งนานไปหน่อยมันก็เลยระเบิดคามือปูมตกใจครับ ทีมเนี้ยเอ๊ะ
ไม่ใช่อะไรนะเห็นฉากนั้นเต็มตา
พิธีกรโดดโดดลงหน้าต่างแทบไม่ทันไม่ได้ยินเสียงได้ยินเสียง ใจเย็นก่อนนะ
ไม่รู้อะผมไปขึ้นรถแล้วนะ
ไปดักไว้ไปดักไว้
ไม่ดักแล้ว เฮ้ยพี่พี่ผมยิงรถเดี๋ยวผมยิงล้อรถรถล้อรถมันทิ้งนะ
ไปเลย ได้ได้ได้
กระสุนผมน้อยอยู่แล้วด้วย
แต่พี่ดูอีกฝั่งหนึ่งให้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีสองคันด้วยว่ะช่างแม่งไปเถอะ
อ๋อสองคันเหรอ
นั่นไงยิงมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยข้างหลัง
หลังคาหลังคาหลังคา
เฮ้ยขโมยขโมยขโมย
ดาดฟ้าดาดฟ้าโดนมาโดนมา
เห็นแล้วเห็นแล้วไม่โดนไม่โดนไม่โดน
พี่ออมมาช่วยผมกัน
โอ้
พี่พี่ไม่นะไม่นะพี่ ไม่ดีนะพี่
ได้อยู่ได้อยู่ แอบมาแอบมา แอบมาแอบมา เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็หิวสิ
อ้าวกดสิ
ก่อนมันจะลงมา
ตอนนี้เราต้อง
รถอะไร
เราต้องฮิว
รถเราอยู่คันไหนรถเราอยู่ไหนวะ
อ้าวเจริญแล้วเราต้องตอนนี้เราต้องฮิวฮิวให้ทีมงานก่อนหันตูดมาทำไมล่ะเหมือน
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วข้างหลังเรา
ล้ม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  ข้างหลังข้างหลังเออ
ไม่รอด
ระวัง
โอ้โห
หิว
โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงบ้างวะ
เข้าบ้าน เพิร์ดเพิร์ดเข้าบ้านเพิร์ดเข้าบ้าน
เราสดเราสดเราวิ่งออกมาโดยไม่กลัวอะไร เราไม่กลัว
กลัวดิ
กลัว
โอ้โห
กลัวมากๆเลย
ข้างบ้านเลย นั่นไงข้างบ้านด้วยอือหือ
อ๋อ น้ำตาจะไหลโอ้โหข้างๆกูเลยตกใจหมดไอ้
เกิด บอกบอกเลยว่าเราเราไม่ใจสัตว์ <laughs> บอกไว้ก่อน
ไม่เหมือนเพื่อนบางคนใช่ไหมใจสัตว์ เย้กระเป๋า วิ่งหามาทั้งแมปไอ้ เจอสักที
เพิร์ดตามพี่มาไปไหนละ
เฮ้ยรถรถ
เพิร์ดมา
เย้รถ
อยู่ไหน
เฮ้ยประมาณนี้เลยปะโอ้โห
ไม่ต่างกันเลยเลยกัน
ถ้าผมเจอเก็บเสียงนี่ผมจะบอกว่า
บอกว่า
แบบว่าเนียนไง
อ้าว ตายใน play zone
ฮะ
กระจุยแหลก
What the hell
ตายในตายใน play zone แหลกลานมาก
เฮ้ย ไปลงกันที่ไหนกันวะพวกนั้นอะ
ไม่รู้
ห้าสิบห้าสิบเอ็ดเล็บห้าสิบเอ็ดเล็บนี่
แต่ว่า เดี๋ยวเอา red zone อีกแล้วอ่ะเจอบ่อยไปนะ
โอ้โห เดี๋ยวพวกเรานี่อยู่เราเลสโซนมันรักเราพี่
อย่าเลยอย่าให้แลมโบ้แบบเมื่อกี้เลยโอ้โหโคตร
แต่ผมแลมโบ้แล้วผมจะแลมโบ้แล้วพี่พวกผมจะวิ่งไปต่อไปตรงนี้แล้วนะ
โคตร ไม่มีต่อเดี๋ยวรอด้วยเราต้องแลมโบ้เป็นหมู่
ไปด้วย
ก็มาสิ แลมระเบิดเอ๋ยข้าข้าชื่อว่าเจ้าอ่ะไม่มีทางระเบิดโดนข้าหรอก
ทีม
ปุ่มพักลง
ไป
โอเคครับโอเคครับตอนนี้ทีมงานเราจะวัดใจกับเลโซนนะฮะดูซิว่าจะจะบึ้มตรงเราไหมถ้าบึ้มนี่คือฮาฮาเลย
พี่โจพี่โจใจกล้าว่ายืนนิ่งๆอ่ะบนทุ่งหญ้าเนี่ย
ไม่นิ่งหรอก
ตรงกลางเทสโซน
มันนิ่งคนเดียวเหอะอย่างเงี้ย โคตรโหดอ่ะเดี๋ยวก่อน นั่นไงมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไหน จงระเบิดมาหาข้าสิ ข้าอยากรู้ damage โอ้โหย
อุ้ย ตรง
โอ้โห
ขอ
ลง
ขออะไรได้
มา
ขออะไรขออะไรได้อย่างนั้นด้วยกัน
เดี๋ยว
รอด้วยสิ <laughs> รอด้วยสิ โอ้โหจะว่าตายเฮ้ยอะไรอ่ะตูตีเก้ามม
ผมหา
มีตูตี
silencer ของปืนผมเนี่ย จริงๆมันก็ silencer เนี่ยกับปืนพี่อะ เสื้อคิริโตะเอ้ยเจอเลยพูดปุ๊บกูปืนพกดีกว่า
เดี๋ยวนะ
magazine ต่อไม่เอา อันนี้อะไรระเบิดโอ้ first aid ใหญ่เก็บ โอ้โหอันใหญ่อันใหญ่เลยอะอันเนี้ย ใหญ่สุดอะ
ใหญ่เลยใช่ไหม
เย้
เฮ้ยคลิกดอเข้ามา เพิร์ดมีกระสุนกระสุนสีฟ้าหรือยัง
กระสุนสีฟ้าคือกระสุนอะไร <laughs>
อ่า
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวก่อนนะ อ่าเพิร์ดมีเอ๊ะมีปืนพกอะไรอ่ะหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งใช่ไหม
ใช่หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
อ่าเนี่ยแหละมาเติมมาเติมกระสุนกัน มากระสุนเพิ่ม
เพราะเพราะเพราะพี่โจบอกว่าพี่กระสุนหนูฟูแล้ว <laughs> ใช่ไหม
กระสุนแบบเฟื่องฟูมากตอนนี้
ตอนนี้ผมผมผมคาดเดาว่ามันจะไปบวกกันตรงไหน
น้องคือ
เราจะไม่
เพิร์ดขึ้นมา
โอเคผมไปที่ต่อ
ขึ้นมาขึ้นมานี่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 
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ตรงนู้นตรง
มีเกาะตรงนี้เอาไปด้วย
ตรงนู้นตรงนู้น เธอเอาก่อนแล้วก็มากระสุน กระสุนสีฟ้าใช้กับปืนพก
ผมนี่ปืน
อ่ะ
ปืนเดียวทั้งเกมแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย ทำไมรถระเบิดกันเป็นแถบเลยเนี่ย
เฮ้ย
โอ้มันมันยิงกาใส่เหรอเช็คเคงโหดมาก
ชัวร์ชัวร์ชัวร์ปืนมันต้องโหดมากแน่เชื่อเลย
โอ้
อ่ะเปิดไปเปิดไปไหนแล้วเข้ามายัง มาก่อนมาก่อน
เดี๋ยวจะไปแล้วเราจะเราเราต้องไปแล้วเราต้องไปแล้ว
ไหนเขาดูแม โอ้อยู่เราอยู่ใกล้เส้นมากในเวลานี้
งั้นผมลงไปรอนะ
อ่าโอเค เก็บเลย
เกยตะยอมโอ้ยประแจว่ะ
ยืนยืนดุ้มๆมองๆแล้วก็ใส่แล้วก็เก็บกระสุนไป ไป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 
มีของอะไรของปืนนี้ไหมไม่มีเนาะ
เวลา ปกติปกติเวลาเก็บของนี่ต้อง ต้อง first person เลยทีเดียวไม่งั้นเล็งไม่ถูก
ผมนี่บุคคลที่สามครับยาวๆ
เป็น เอ็กซ์ เท็น เนาะขอ เอ็กซ์ เท็น ดีกว่า
เดี๋ยววิ่งแล้ว I love
เออชื่นใจหน่อย
คืออะไรครับ
ก็ใส่เพิ่มเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มความจุกระสุนไปก็ชื่นใจหน่อยตอนนี้
Surprise motherfucker โอ้โห
จากสิบ จาก เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ดูที่มันเหลือสิ
ไหนดูสิ อ๋ออยู่นี่เองโอเค เดี๋ยวย
วิ่งในป่าเนี่ยโคตรน่ากลัวพี่เราว่าเราไปหลบในบ้านทันไหมวะ เดี๋ยวจะเข้าทีหลัง
ทันทันเนี่ยเราอยู่ในเขตแล้ว
ไม่ไม่ไม่พี่ว่าเรายี่สิบหกคนนะพี่ยี่สิบหกคน
ก็ต้องบ้านตรงนู้นน่ะเหรอที่พี่มาร์กไว้สีเหลือง
ไม่เราไม่เข้าเราไปเออเราจะไปอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้หรือว่าจะอยู่ระหว่างกลางก็ได้เพราะว่า เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงเนินอย่างเงี้ยเราต้องหาจุดหาจุดพักอะ เพราะว่าเราคงเข้าไปข้างในไม่ลึกสุดไม่ได้พี่ดูจากสภาพแล้วอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน ค่อยๆค่อยๆคิดค่อยๆดู เอ๊ะตรงนั้นมันบ้านตรงเนินที่เราเคยนะหรือเปล่าวะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อตรงไอ้นี่ไง นั่นโรงงาน
กูเบรกละ
ได้ยินเสียงรถ
ทางไหน
เหมือนเสียงมาจากข้างบนเลยอะ
ใช่
อ๋อพี่
ข้างบนเห็นละ
เอ่อ
S S ตรง S S
ไปหนึ่งนะ ตอนนี้คือปืนผมอะปืนผมมันใส่กล้องคูณแปดไม่ได้
คนวิ่งวิ่งอยู่วิ่งอยู่สามสองคน
ต้องให้เพิร์สใส่
สองคน สองคน S S E แล้ววิ่งไป S E
เอส อี อ่ะ
ใช่ใช่อยู่ข้างบนเนิน
จะบอกว่าผมใส่กล้องคูณแปดไม่ได้นะ <laughs> ใส่ได้ก็บ้าแล้ว
ไปไหนเราไม่รู้ แต่เมื่อกี้มีสองคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพิร์ดเอาเอากล้องที่ที่พีจีทีมา
มาเอามามามาเอากล้องคูณแปดแต่บอกว่าซูมไกลมากอะพี่มันไม่คุ้มเปล่าเราระยะแค่ระยะแค่นิ่งอะ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงสองตัวสองตัว
ทางไหนทางไหน
วิ่ง ไปทางร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
วิ่งไปทางร้อยยี่สิบวิ่งไปทาง E
อุ้ยมันเห็นเราปะวะเพิร์ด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 
ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็น
วิ่งโคตรโล่งเลยลูก
มันตี เอ้ยเอ้ยมันชะลอชะลอ อยู่ทาง
เห็นเรา
อยู่ทางร้อยห้าวิ่งลงมาไปทาง
หนีละ
E จับตาอยู่ มันวิ่งลงเนินมาข้างล่างละ อ๋อมันจะวิ่งเข้าบ้านตรงนั้นเนี่ยบ้านที่พี่ mark ไว้อะ ชัวร์
มันอยู่ข้างได้ข่าวว่าอยู่ข้างมันมันไม่ใช่พี่มันจะเข้าตรงนี้
อ๋อ
ถ้าไม่ใช่มันจะไปตรงนี้เพราะว่าเราอยู่ข้างหลังมันพอดีพี่
เออ ก็ประจันหน้ามาเลยอะ
เดี๋ยวต้องขยับขึ้นนิดนึง
อยู่แถวนี้มาแถวนี้หลบได้เยอะอยู่ เคยระวังด้วยตรงนู้น
โอเค กำลังคานอยู่
ได้ได้ได้ เฮ้ย
ไม่ได้ยิงเรา
ดังเปรี้ยงดังเปรี้ยง
ปล่อยไม่ยิงต่อไปครับเรามองข้างบนมองขวาหลังหลังเราเราหลังเราปิดได้อยู่
ได้ยินเสียงชัดมาก
ชัดมาก
เธอเจออะไรไหมฝั่งนู้น
กำลังมองอยู่นะ
คอยดูด้วยระวังระวัง
เชื่อดิงานนี้มีด้านกาดกระสุนแน่ๆพี่โจ
ใช่
ของพี่อ่ะพี่ต้องพี่ตอนนี้พี่มีกระสุนเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้พี่ปรับซิงเกิลไปก่อนก็ดีเผื่อเรายิงระยะไกลได้อยู่
ปรับออโต้ ยิงไกลได้อยู่ยิงไกลได้อยู่ ยิงแบบยิงแบบยิงต่ออะ
พี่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 เข้าพี่เข้าเข้าเข้า
ไปเข้าหรอเพิร์ดกลับมาเพิร์ดกลับมา
ไปไหน
ไม่ไอ้นั่นวงวงมันบีบแล้ววงมันบีบ เฮ้ยอยู่ไหนอะ เสียงอยู่ไหนวะ
อันนี้ผมอันนี้อันนี้ผมนอนอันนี้ผมนอน
วิวงบีบวงบีบ วงบีบจ้าวงบีบ
ไปแล้วเว้ย ทันพอดีทันเถอะทัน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 โอ้โอ้โหล้มล้มตรงนี้เลยล้มก่อนเข้าด้วยล้มก่อนเข้าด้วย
โอ้โห โดนยิง โดนยิงไงโดนยิงโอ้โหเข้าข้างเข้าข้าง
มันก็ไม่รอดหรอกใช่ดิ
เนี่ยวิ่งมา พี่
เพิร์ดเพิร์ดอยู่ไหน
ค่ะอยู่นี่
มันตายยังมันมัน
ได้เอาไซ
มันตายยัง
มันอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
ไม่มันตายยังไงเมื่อกี้
มันอยู่
มันอยู่ข้างนอกมันมันฮิวไม่ได้
มันอยู่ทิศข้างหลังอะ
เพิร์ดมาช่วยพี่ก่อนมาช่วยมาฮิวพี่ก่อนเร็วเร็วเร็ว
ต้องกดไลค์ฮิวอ่ะ
โอ้
กด F ค้าง
มองไม่ออกฮะ โอ้ยข้างหลังตรง E ทิศ E ทิศ E เต็มเลยเมื่อกี้
ขอฮิวก่อน
ทิศ E ระวังทิศ W ก็ระวังเมื่อกี้ที่เข้าข้างหลังพี่
อีเหรอ
สามสิบเจ็ดวิ
ไปวิ่ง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 
อ๋อมัน
วิ่งอ้อม
บีบมันบีบเข้าบ้านเลยนี่หว่า
อีกแล้วเหรอ <laughs> ผีเข้าบ้านอีกแล้วเหรอ
ใช่เนี่ยก็แมปมันวงไปที่บ้านอ่ะรู้เลย
<laughs> เหมือนเหมือนตานั้นเลยเนาะ
เพิร์ดกด alternate แล้วมองหันหลังให้หน่อย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อัลเนต
มองหันหลัง alternate ค้างไว้แล้วมองหันหลัง
alternate alternate
ไม่เพิร์ดเพิร์ดวิ่งวิ่งไปด้วยวิ่งไปด้วยวิ่งไปด้วยอย่าอยู่นิ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
วิ่งไปแล้วกดค้างแล้วก็หันหลัง
บายบายพี่โจ
เอ่อ
บายบาย
ตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรโอเควิ่งไปวิ่งไปต่อวิ่งต่อ
มีคนมีคนอยู่สิบเอ็ดคนเราหลบมุมมุมอย่างเงี้ย
เออเออเออ
มามามาหลบมุมมุมเราจะเข้าไปเนียนๆ
โอ้โหไม่
โอ้ยโอ้ยโดนจากข้างหลัง
ไปทางไหน
เฮ้ย
S S W อ่ะ S W อ่ะ
ใช่
หลบต้นไม้ก่อนหลบต้นไม้ก่อน
โดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน
นั่นไงมันคลานมามันคลานมา
เจอแล้ว
โอ้ชัดเลยอ่ะเมื่อกี้ชัดเลยอ่ะ
ไม่กูไม่ให้มึงยิงกูกูไม่ให้มึงยิงกู แล้วกู
หาที่ร่มๆไว้หาที่ร่มๆไว้ โอเค
เปิดเบียร์นะกูเปิดเบียร์นะมึง
โหวงนี้คือแบบว่า ไกลละไกลละ
มา
ไกลเด้ไกลรู้เรื่องละไกลรู้เรื่องละ โอ้
กูชนะมึงเว้ย
อ่ะ โอเคดีมากดีมาก โอ้เพิร์ดเพิร์ดตรงไอ้นั่นมาก ตรงขอบมากอะตอนเนี้ย
ผมไม่ใช่เหรอ
เอาไงดีวะ
อ่ะเพิร์ดยังไม่ตายเหรอ
โอ้ยตายพอดี
โดนยิงไปแล้วหนึ่ง
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวลุยออกเอง เอาวะเอาวะเอาวะห้าต่อหนึ่งไอ้เหี้ยสี่ต่อหนึ่งปะวะเดี๋ยวถ้าใช่นี่เหี้ยเลย
แต่รู้สึกว่า ใจเย็นก่อนนะใจเย็น ต้องรีพิวก่อนรีพิวก่อน
หิวแล้วหิวแล้ว
มีกระทะมันมีกระทะ การกระสุนไหม
เราวิ่งขอบวิ่งขอบวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม
มันยังไม่ถือว่าแคบนะเนี่ยยังยังกว้างอยู่ตั้งเยอะ วิ่งไปขอบก่อนวิ่งไปขอบเหลืออีกสามสิบสามสิบกว่าวิสามสิบกว่าวิ
สามสิบกว่าวิเหลือห้าคนแล้วกูคือหนึ่งแล้วมันถ้ามันสี่เนี่ยล่ะถ้ามันสี่ล่ะถ้ามันสี่ล่ะแล้วหนึ่งเลยนะแล้วหนึ่งเลยนะถ้ามันสี่เนี่ย
เออเออ ประเด็นคือ มันกรุ๊ปเดียวกันหรือเปล่าถ้ากรุ๊ปเดียวกันนี่
ไม่น่าใช่ เฮเลยนะ
ถ้ากรุ๊ปเดียวกันนี่เหนื่อยเลย
โหศพเต็มเลย
เกลื่อนนะตอนนี้เกลื่อนมาก มันหลอกเข้าไปในบ้านหรือเปล่า
สิบวิสุดท้ายแล้วครับกูหลบตรงเนี้ย
หมอบหมอบไปก่อนหมอบไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแบบแบบ
อย่า ทางไหน
อ่ามองไปทาง เอส ดับเบิลยู เห็นแบบหรือเปล่าไม่รู้คอยระวังด้วย มันมีฝุ่นไงประเด็น
กูผมไม่มีทางเลือกแล้ว
ก็สงสัยอ่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมถอดสอง
ระวังนะระวัง ตอนนี้มุมมองก็ มองต้องมองตามอย่างเดียว มันจะแคบลงขนาดไหนเนี่ยโอ้โห
บวกข้างนอกบวกเข้าบ้านบ้านตรงนี้เลย
ห้าคนห้าคน มันหลบอยู่แถว
ฮะ มันจะรอบีบ
นั่นไงนั่นไงอยู่ในอยู่ในพุ่มหญ้าท้ายรถท้ายรถท้ายรถดูท้ายรถท้ายรถตรงเอส
ตรงไหนตรงไหน ตรงนั้นนะอุ้ย
ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู โอ้โห
ตายอยู่ข้างหลัง โอ้โหที่สี่ไอ้ที่สามอ่ะ
ที่สามที่สาม
แสดงว่ามันมีสองทีมจริงด้วย
เนี่ยตีกันแล้วตีกันแล้ว
โอ้โห
โอเค เฮ้ยรอบนี้
ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้เกือบชนะแล้วอ่ะอีกนิดเดียวเองอ่ะ
ใช้ได้อยู่ใช้ได้ ดุยไม่เป็นไร
หนุกหนุกหนุก
รอบนี้โอเครอบหน้า
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อยู่ครับ
รอบหน้าค่อยค่อยลงใหม่ขอเทป
เทปเทปเทป
เนี่ยตอนนี้ก็ทีมงานก็ได้สถิติใหม่แล้วนะฮะก็คือที่สามนั่นเอง
อืม
สถิติดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
บอกแล้วฮะทีมงาน Navigator โอ้โหคานมาชีเปลือยมาก <laughs> นะฮะคุณผู้ชมถ้าอยากดูทีมงาน Navigator ต่อไปนะฮะอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะฮะสำหรับวันนี้ทีมงาน Navigator
ตาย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 ไอ้คนต้นไม้ตายแน่นอนดูดูดูเอือ
อือ
บีไปแล้วลาก่อยครับ
โอ้โหยังจะยังจะเอาแค่ได้อีกนะ นาน นอนตูดขาดไปแล้วฮะตอนนี้
แมตช์เอ็นอินห้านาที
โอ้โห จบจริงอันนี้โอเคทีมงานขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ